กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยังอยู่ทงไห่ทงนาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ เขาเจ้ามาขนเข่าซอยเนาะพี่น้องเนาะขนเข่าซอย มัดเข่าซอยซะซะ ก็เลยมีเมนูมื้อนี้ ลาบซีนเนาะลาบซีนลาบซีนงัว ตอนนี้เฮา สิซอยซอยลาบเนาะอันนี้มียอ มีตับเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นซีนเนาะ วันนี้เฮาสิซอยลาบเนาะ ก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเกี่ยวเข่าวกันยังเข่าเจ้ายังสองไห้เนาะอีกประมาณจักมือหนึ่งเนาะ มือหนึ่งสองมือก็คือสิแล้วสำหรับเกี่ยวมื้อนี้คือสิแล้วเนาะแล้วก็ยังคนบัดนี้พี่น้อง แล้วจะว่ามื้อนี้เขาเจ้ามาซอย อามัดเข่าเนาะซุ่มพอเสียวพอเพิ่นมามัดเข่าซอยพี่น้องแล้วก็มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกินถ่าเพิ่นเนาะซอยซีดลาบ ลาบแซ่บๆเพี้ยขมๆมื้อนี้พี่น้อง แล้วไปทีเรียบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้ เครื่องลาบเขาเนาะ บัดนี้เราสิขัวเพี้ย นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นเฮาอ้อน้ำเพี้ย อ้อน้ำเพี้ยเฮาก็สิไปมาเพี้ยใส่ลาบไว้เนาะอันนี้ก็เป็นน้ำซุปเนาะน้ำต้มน้ำสุดเนาะ เอาถ้าติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
สองก้อย
อืมก่อย
ก้อยจานไปจานมันนะ
ก่อนหักกันแล้วเนาะ
ไม่ได้ก้อยผสมกัน เพราะว่าต้มมัน
ไปเนาะแซ่บเผ็ด
ต้มหัวต้มจะน้ำกัน
กระหอกไว้แล้วก่อย ก่อยกระหอกไว้แล้วขาว
ต้มโพน
ที่เหลือก็ต้ม
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อผู้น้อยขึ้นมาพี่
หัวมันกับนั่นน่ะต้มแล้วก็ใส่โคนเลย
หัวตี
สด
ลมลมลมแทนเนาะเนี่ย
ทะเลาะกันเนาะ
ลมทาง
เราไม่ใส่เหรอสิ
ไปถามเด้อมกหนูมกอันนี้กินก่อนนะ
งามกินนะคะ
เรือเขา
พ่อซื้อไป
ดี
อย่ามาทางเอวลุงนะเอวลุงให้เจ็บเอว
ยังเกี่ยวเข่าท่านได้แล้วมาเข่าท่านได้แล้ว
ปานนั่นบ่ ไว้ คันรู้ว่าเกี่ยวเขาเป็นก็บอกไปเกี่ยวอยู่หน้าเลยเด้
บ่ลองมึงซื้อไหม
หากก็มาลองเบิ่งได้นี่นะ
เออ ฟังมึงคุยมัดเด้อจะเป็นบ่เป็นเนาะฟันเข่าเนาะแยกอยู่แล้ว
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย เมนูราบซีนลาบซีนอืม อันนี้น้ำสดน้ำสดตักตักตักเลย ตำพุงกับตำเนาะมันนี่เนาะ
ไปแล้วอย่างมาเอาเดี๋ยวทั้งหนาทั้งหอยหนา
เออหมักเพชรดิบได้เลยเอาเพชรดิบง่อยหนาแล้วมันจะกัดคักเออ ไปใส่
เทียมมาอยู่บ่
ลืมอีกเลย
โต๊ะถามมึงในโต๊ะกระเทียม
ลืมบักเทียมอีกแล้วหาถามป้าของนั้นได้ยังบอก
ทำในคนได้เจ้าเด้อได้เข้าหลายๆปีนี้
เออ
โอ้ทำได้หลายๆเนี่ย
บ่ได้บอก
สุขภาพอยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยดีเลยพอได้ อ่าพอได้กินเบียร์
ยังยังบุญบรรทัดได้เจ้า
เออพอได้เตียวขวดเบียร์เนี่ยเฮ็ดได้ไม่บริหารเงิน
เออ
บุญบรรทัดนี่ละ
เนี่ยได้ ผู้ได้หลายก็ผู้นี้
บ่ยากบ่ยากบ่ยากเชียว
ขาย อืม
เอาน้ำต้มมาอีกถ้วยหนึ่งเด้อ
ขายจังให้หนึ่ง
นะ
หน้าสมเม็ดหน้านะแม่เว้ย
อืมแม่นแล้ว
สมมันนอนบนเมืองคืออะไรไหม เลิกสองร้อยขายร้อยหนึ่งก็เหลือกินแล้ว
เนาะบ่ นะครับ
ข้าวก่อนบาทนะ
กินยักสองล่างก็พอแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเนาะตอนเที่ยงตอนเที่ยงเมนูลาบซีนมื้อนี้
เออ
ตอนนี้มกเห็นเด้อจะกินผู้เดียวนี่เบิ่งซีมกก่อนนี่ เห็นถึงแห้วเมื่อวานนี่เพิ่นแบงมาให้
มามาพี่น้องมา กินข้าวน้ำกันมื้อนี้ ลาบชี้นงว
ผัก
สุดยอดสุดยอดมามามา
เอาบ่น้อย
น้อย อืม
ยามเที่ยงยามเที่ยง
พอแล้ว
มีชิ้นงัวเผาพร้อมด้วยนี่นะ ปนกัน
น้ำไว้นาน้ำไว้นาลองคอหน่อยนึง
อืม สั่งก็มีงานบอกมาว่าหิวออกมาได้โลนึงอ่ะ เอาอีกก้อนป่ะ
อืม
มันเป็นคนไปโทษถามอยู่ว่าคนหน่อยคนหลาย
ครับมีแนวบอกเนาะ
อืม
เข่าพอบ่เอ้ยมาเอาเด้อเข่าเด้อ
พี่น้องมา
เอาก่อนเลยเด้อทางนั้นเด้อ
เออพอได้เลย
เออ
ครับครับครับอ่ะ กินอะไรพักเลยเฮ้ย
อยากกินก้อยปลาที่ ลูกเคยบอกอยู่
เดี๋ยวถือแหลงเสียปลาซิวจะบอก
อืม ไปไปเอาไปซื้อมาก้อยเถอะบอก ไปแห่ลงมาแบบ
ว่าว่าก้อยปลาซิวไฟแห
มันได้ปลาคอหลอกแล้ว
เราไปนำประคอตกวานนี่เราเอาออกจากแห่แล้ว
เออดีเถอะ
เราเป็นน้ำพุดแล้ว แต่บ่บ่
เรียกว่าเป็นน้องเทียมเลย
ปากบ้องพุ่นแล้วกันว่าเป็นน้ำ
จากวิธีลงลุ่มทั้งลุ่มขึ้นเทิงแล้วบ่ครับ
เฮ็ดเบิดละว่าดิบนะ
เบิดเห็นได้
ว่าเสีย
มาแน่นอนเลย
บ่บ่บ่
มาแน่นอนเลย
เอาไปขวดได้ครับไปขวดแล้วครับมัน
ว่ามันไม่กินว่าเผาเนี่ย
ลาบชิ้นงัวเผาบัดกินครับข้าวไหม้ เข้ากัน
มันแซ่บไปจะเนาะเดี๋ยวพี่สิเมื่อยแซ่บนึงเลย
เมียด่าผมบ่ได้ยิน
เมื่อนี่เป็นน้องเป็นนวลเออไปกินน้ำ
นี่นะ จับ
ลาบที่
จับที่
เออ ตัวคักก่อนเบิ้งก่อนเอามาให้ซูกิก่อน จะไปลงมาเฮ้ยเลยเมื่อเริ่มอาบน้ำเพื่อเหนือนอนเลย อ่า เอาหกครั้ง
เอาจาน
อาจารย์เอ้ย กินแล้วบ่
อืม
กินแล้วบ่
ปลาตัว
ห่อนกับเพชรเนาะ
นอนกับเพชร
เพชรนี่ก็คักอีก
อืม เฮ้ย เรามานี่นี่นี่
ว้า
เอาบอกเอาแล้วเหรอ ฮะ
อืม
เอาจอกเรือมั้ย
อ่า กินข้างในก่อน
เนาะ
เอาจ้า
เจ้ากินหมดสะพานนี่กัน
จอบเยาเบิดกลุ่มเลยบ่
เอานี่ยินจ้ะ เดี๋ยวจะเอาตัวดองบ่เอานี่
หัวแซ่บ
ตัวกับตัวไม่
อืม ตัวให้เนาะ
ตัวให้ พักสำเร็จกับพักสำเร็จขาวไป
อืม
ยอดผักกับธรรมชาติพี่น้อง
ธรรมชาติมีธรรมชาติเออ
มีแต่ของธรรมชาติเบิด ก็แต่ว่าสิ้น
มีแต่ยากับยาเบิด
ก็แต่ว่าสิ้นตลาด อ่อนกับเพชรกัน ลาบชิ้นงัวเผาโลละแสน
พักพักเทปลอดสารพิษมีแต่ของแท้วัด
อ่า
พักเมฆขาวนี่พักเมฆเป็นยาเด้อ
พักจะมิกไปเนาะ พักจะมิก
มาดูพี่น้องเอ้ย
อืมมามา
ลูกทุ่งลูกทุ่งไหนนี่ไหน
สวดยอดสวดยอด
อืม
อันนี้ทีมงานมัดเข่านะเพิ่นมาซอยพี่น้องมื้อนี้ มาซอยมัดเข่า
เย็นเจียวน้อยนานี่เด้อเย็น
เอาผมต้องประหยัดคุยใช่ด้วย หักผมมาไม่เนาะ
เติร์ดได้มาแล้วเป็นเมื่อ
งามแล้ว
ก็กินบ่ได้ลาบซีนเจ็บท้อง
ก่อนนะ
บอกไปจำโคงเท่านั้น
เด้อพี่น้องเด้อ น้ำใช้
เก็บเท้า มา ครับครับครับ
เนี่ยตัวหมกถั่วแล้วหมกถั่วนี่หมกถั่วหมกถั่วให้โอ้ย ไม่ใช่หมก
หนักมือใหญ่นะ
มันมีเพชรเท่า มาเท่านั้นเออใช่
ถั่วให้นี่ถั่วให้เด้อ
ทั่ว ทั่วให้ทั่วบ้านเฮา นี่สวนทางหน้า
บริจาคกินอย่างเดียว
กินนายมันได้
จางกับจานเข้มฟาดแล้ว อ่า ไอ้คำเผาง่ายครับพ่อ
พอบ่ลูก
มาก่อนมามามา มา
ไอ้คำเผาง่ายครับฟาดลงเลย ช่วยช่วยไทยเออ อ่า
กินไม่เจอให้เหรอ
เอาไปผู้ไทยไม่นั่นพลาดลงสองคือว่าแล้วเขาจะเอาเบียร์มาแหน่งขึ้นแหน่งขึ้นลูกเขาจะบ่อยลุกคมแล้วโอ้ยขอญาตบักเขาบ่ลุก
อืม
จะบนเย็นแล้วไปฮับจะบนฮับฮับเบิดทุกคนให้เจ้าเย็นอีกบาทเนี่ย
โอ้
มันกินเหล้ามันแค่เหล้า
กินเบียร์บ่ใส่น้ำก้อน
มันแค่เหล้า
อืม
บ้าต้องกินข้าวอิ่มอัดลงแหน่งขึ้นก้มรูดรูดโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
โอ้
ขอญาตบักคำได้ว่าลูกก่อนมา ไปหอดเอาเบียร์มาฮับสองล่าง
บ่ใช่น้ำก้อนนี่
เหล้าอีกสองตุ๊กนี่แหละ อ๋อโห พยายามไปไทยนะ
อยากคนเบียร์ตื่นเช้ามาจังเจ้อย่างหลม มันก็เมาเหล้าเลย
อืมกากาพี่น้องคือรถ ให้แม่นั่นงัวบ้านเขาให้คักเลย
อืม หลายโพด ว้า
โอเค
มันได้ช่องตึกวะ
หลายก็ หลายเฮือนนี่หลายมันที่หลายแบบ
ลุงดำมันนั่งกินข้าวแบบไปตึกปลาเนาะ มามา จับใจเหมือนกัน
เอาคือว่ามาเขาเขาไปกินแค่
หลับ อ่า
เฮ้ย
เดี๋ยว
เก็บ
นี่เนี่ยเนี่ย
ตุกแม่น อิ่มแล้วทุกคนบัดนี้
นี่ ไม่มีครอบพี่ครอบน้องแล้วมัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อาหารภาคเที่ยงก็ถือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดลิ้นๆบ่
เมนูลาบซีนมื้อ วันนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะ
อืม
บัวมือ
เฮ็ดลิ้นๆไว้ก่อน
ไม่สิมีเมนูอย่างเนาะสำหรับ ยังอีกกู้อีกหนึ่งมื้อเนาะพี่น้องหนึ่งมื้อแล้วก็ปั่นเนาะบัดนี้เนาะ
หนึ่งมือหรือสองมือว่าแล้วยังบักหลาย
หนึ่งมื้อสองมื้อเพราะว่าเขายังเขาเจ้าสองให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ว่ายังอีก
ยัง
วาระสองวาระเนี่ยแล้วแล้วก็ปั่นเนาะพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ